คนสำเร็จครับ คนสำเร็จสำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อมครับ คนที่ไม่สำเร็จมักรอให้พร้อมก่อนเสมอ หลายคนดูถูกตัวเองว่าเราแก่แล้ว เราไม่มีความรู้ เราไม่พร้อม ผมอยากจะบอกเคล็ดลับนะครูอยากจะบอกเคล็ดลับว่า ทุกความสำเร็จเราสามารถฝึกได้ครับ ในโลกใบนี้ครับพรสวรรค์แม้จะเก่งขนาดไหนก็ตาม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีพรแสวง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ เราสามารถทำได้ทุกอย่างครับ มนุษย์เล็กๆคนหนึ่งสามารถขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้ ด้วยความฝันและความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำครับ แม้ไม่เคยมีใครไปทำได้ เขาก็ทำได้ เราเหมือนกันครับ เราไม่เคยมาทำออนไลน์ เราไม่เคยออกมาไลฟ์เราไม่เคยออกมาทำคลิปวิดีโอ เราไม่เคยออกมาขายของออนไลน์ ก็ไม่เห็นเรื่องแปลกอะไรเลยนะฮะถ้าเราจะเริ่มต้น ถ้าเราจะเริ่มต้นในเมื่อสิ่งที่เราทำนี้ มันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือเรากำลังทำเพื่อครอบครัวเรากำลังทำเพื่อพ่อแม่เราทำเพื่อลูกของเราทำเพื่อที่เราจะเปลี่ยนชีวิตของเราให้มันดีขึ้นครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เหตุผลมันยิ่งใหญ่มากพอมากกว่านะฮะอุปสรรคมากกว่าเอ่อเรียกว่าการที่เราแบบไม่เป็นอ่ะเหตุผลมันยิ่งใหญ่มากพอ เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับดังนั้นอย่างที่ครูบอกว่าทุกทุกคนฮะคนสำเร็จสำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อม แต่คนที่ไม่สำเร็จมักรอให้พร้อมก่อนเสมอ